สวัสดีครับ FC นี่นะครับนะวันนี้ ก็ให้เพื่อนไปตวง เหลือมากลับบ้านเท่านี้ครับ ดูตัวนี้ครับนี่ FC ตัวนี้4 โลกว่า ตัวนี้ก็2 โลกว่าอันนั้นเด็กแว้นนะ2 ตัว ก็ให้เพื่อนไป2 โลกว่าไปตวง นี่ฮะปลารวมวันนี้ปลาชะโด นี่ฮะ ให้ FC ดูโอ้เนี่ยตัวนี้เหนื่อยเลยครับเนี่ย FC เนี่ย ใหญ่มาก วิ่งเข้าในป่านู่น นะ FC พอได้กินแล้วครับใส่เกลือ ส่งมาให้ลูกสาว นี่ฮะ นี่ก็เตรียมน้ำไว้ล้างครับ นี่ฮะ FC ฮะ ใครอยากกินบอกนะฮะ เดี๋ยวใส่เกลือแล้วทอดไปส่ง มาให้กินครับ ทำปลาแดดเดียวฮะเนี่ย แต่ตัวนู้นยังไม่ค่อยตายเลย ตัวใหญ่มากครับ FC ฮะคลิปนี้ก็สั้นๆเล็กๆน้อยๆครับ FC ฝากช่องพรชัยหมูกระทะด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ FC บ๊ายบาย สวัสดีครับ